สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปแล้วก็ เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องเรานะครับก็จะได้นำเอาทิปแล้วก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ดีๆมาฝากท่านเป็นประจำนะครับ เพื่อให้ท่านนะครับลองเอาไปปรับใช้ในการทำงานนะครับหรือว่าการเรียนหนังสือนะครับหรืออาจจะช่วยแก้ไขปัญหา การใช้งานคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับในสำนักงานหรือในระหว่างที่ท่านเรียนหนังสือไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการสร้างอัลบั้มรูปภาพนะครับใน Facebook นะครับ เขามีวิธีการทำกันยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ท่านล็อกอินนะครับเข้าไปในระบบของ Facebook ก่อนนะครับ อาจจะล็อกอินเข้าใน ในชื่อของอีเมลนะครับหรือโทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์แล้วก็กรอกรหัสผ่านเข้าไปนะครับ เข้าสู่ระบบไปนะครับ วิธีการสร้างนะครับก็ง่ายๆนะครับก็ก็ไปกดอัลบั้มรูปภาพวิดีโอตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับคลิกเข้าไปนะครับ Facebook ก็จะให้ท่านนะครับไปเลือกภาพนะครับที่ท่านต้องการจะ โพสต์เข้าไปนะครับ ก็ คลิกเลือกภาพนะครับที่เราต้องการนะครับ ผมจะ เอารูปอะไรดีเนาะเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ เอารูปในนี้ก็แล้วกันนะครับ เช่นผมอยากโพสต์รูปเหล่านี้นะครับก็ คลิกเลยนะครับคลิกเลยนะครับ คลิก หากต้องการจะเลือกหลายๆภาพนะครับกดปุ่ม Control ค้างไว้นะครับที่คีย์บอร์ดนะครับ ก็คลิกไปทีละอันนะครับ คลิกทีละอันนะครับ เสร็จแล้วก็กด หากต้องการยกเลิกนะครับก็ คลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือกใหม่นะครับกด Control ค้างไว้นะครับเอารูป เอาภาพไหนบ้างก็คลิกคลิกนะครับคลิกคลิกนะครับ เสร็จแล้วท่านก็กด Open นะครับ Open นะครับ Facebook ก็จะทำการอัปโหลดภาพ จากเครื่องของท่านขึ้นไปนะครับไปสร้างอัลบั้ม ภาพไว้ให้นะครับในใน Facebook นะครับ ก็จะอัปโหลดขึ้นไปนะครับ ช่วงที่อัปโหลดท่านก็มาพิมพ์ตรงนี้นะครับอัลบั้มนะครับชื่ออัลบั้ม ผมจะเอาเป็นอัปโหลด อัปโหลด ภาพครั้งแรกนะครับสมมตินะครับ บอกอะไรเกี่ยวกับอัลบั้มนี้นะครับท่านก็พิมพ์ลงไปนะครับนะ ผมขี้เกียจพิมพ์ผมก็ก๊อปมาเลยก็ได้นะครับ อาจจะเป็นยาวๆก็ได้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ หากจะใส่ตำแหน่งที่ตั้งท่านก็คลิกได้นะครับ ตรงไหนล่ะนะครับก็ สมมุตินะครับ ผมจะใส่ ตรงนี้เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วท่านก็ แสดงว่าอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็หากต้องการจะโพสต์อีกรูปนะครับก็สามารถที่จะกดเพิ่มตรงนี้ได้นะครับ เพื่อเพื่อเพิ่มเข้ามาในอัลบั้มนะครับ คำอธิบายก็สามารถ พิมพ์ลงไปได้นะครับในแต่ละอันนะครับพิมพ์ลงไปได้นะครับเนี่ยนะครับ หากจะเพิ่มภาพก็คลิกตรงนี้นะครับนะภาพตรงนี้ บางท่านอาจจะต้องการภาพคุณภาพสูงๆนะครับท่านก็ติ๊กตรงนี้นะครับนะ มันจะเก็บภาพ ให้ท่านใหญ่ๆเลยนะครับขนาดภาพจะคุณภาพสูงนะครับ พอคลิกตรงนี้เสร็จ พอเสร็จจากตรงนี้นะครับนะสมมุติว่าเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็โพสต์รูปภาพนะครับคลิกนะครับ เนี่ยก็เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับก็จะได้เป็นอัลบั้มภาพขึ้นมาแล้วนะครับนะ ทีนี้เราลองมาคลิกดูตรง โปรไฟล์นะครับ หรือตรงหน้าหน้าหลักนะครับ จะสังเกตว่าภาพจะถูกโพสต์ไปนะครับนะเป็นอัลบั้มไปเลยนะครับทุกภาพที่เราเลือกเมื่อกี้นี้นะครับนะ ที่เราเลือกเมื่อกี้นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นทิปแล้วก็เทคนิคมาฝากนะครับในเรื่องของการสร้างอัลบั้มรูปภาพหรืออัลบั้มวิดีโอนะครับ ใน Facebook นะครับทำได้ยังไงนะครับก็ ลองเอาวิธีไปปรับใช้ดูนะครับนะเผื่อ หลายท่านอาจจะอัพภาพทีละเยอะๆนะครับเก็บไว้นะครับนะ จากเครื่อง เพื่อความปลอดภัยหรือเพื่อเอาไว้ใช้ในอนาคตก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นทิปแล้วก็เทคนิคสำหรับวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ ถ้าเห็นเป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์กันนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ